หน่อยนะคะ เตรียมอุปกรณ์ไปโรงเรียนใช่ไหมคะ ยืมของเพื่อนไหมคะ ไม่ยืมของเพื่อนเลย เอาละเมื่อพร้อมแล้ววันนี้ สองตาดูกันเลยค่ะ อ่าวันนี้พร้อมไหมคะ พร้อมกันแล้วเอาเรามาทบทวนความรู้เดิมของเราในเรื่องราวของการลบ การลบคืออะไรเอ่ย ใครจำได้บ้าง การลบคืออะไรคะ เลขลบเป็นอย่างไร ลบทำให้น้อยลงมา มีสิบสามเอาออกไปเสียสามน้อยลงมาเหลือ เหลือเท่าไหร่คะ เหลือสิบเอ่ยอ้าวปรบมือให้พวกเรานะคะ เก่งมากๆเลย เลขลบเป็นอย่างไร ลบทำให้น้อยลงมา มีสิบหกเอาออกไปเสียห้าน้อยลงมาเหลือ เหลือเท่าไหร่คะ มีอยู่สิบหกเอาออกไปเสียห้า ผลลบที่เหลือก็ต้องเหลือน้อยลงมา นั่นก็คือเหลือเท่าไหร่เอ่ย เหลือสิบเอ็ดถูกต้องรับคะแนนกันไปคนละ ห้าร้อยคะแนน คิดได้เร็วนะคะ เก่งมากเลย เลขลบเป็นอย่างไร ลบทำให้น้อยลงมา มีสิบแปดเอามีอยู่สิบแปดเอาออกไปเสียหกค่ะ น้อยลงมาเหลือ เท่าไหร่คะ มีอยู่สิบแปดเอาออกไปเสียหกเหลือ เหลือ สิบสองถูกต้องรับไปเลยคนละห้าร้อยคะแนน โอ้เยี่ยมมาก เลขลบเป็นอย่างไร ลบทำให้น้อยลงมา มีสิบเก้าโอ้โหตั้งสิบเก้าเนี่ยเอาออกไปเสียสี่น้อยลงมาเหลือ เหลือสิบห้าเอ่ยเอาไปอีกห้าร้อยคะแนน โอ้ยเก่งมากเดี๋ยวพาไปเที่ยวนะคะ ดีไหมดีอ้าวพากันไปเที่ยวไปดูเลยว่าวันนี้คุณครูนำเสนออะไรเอ่ยอ้าวฝึกอ่านพร้อมๆกันค่ะ ลบคณิตคิดสนุกเป็นการหาผลลบ จำนวนที่มีตัวตั้งไม่เกินเท่าไหร่ลูก ไม่เกินยี่สิบเราสามารถหาผลลบได้หลายๆวิธีด้วยนะคะวันนี้เราก็จะมานำเสนอกันต่อให้เด็กๆของคุณครูฝึกหาผลลบตามแนวตั้งนะคะเดี๋ยวเราไปอ่านกันสักนิดนึงเอาละ พร้อมนะคะพร้อมให้เด็กๆอ่านค่ะ การหาผลลบ จำนวนสองจำนวน ที่มีตัวตั้งเป็นเลขสองหลัก มีค่าไม่เกินยี่สิบ และตัวลบเป็นเลขหนึ่งหลัก เก่งมากโอ้โหชัดเจนนะคะชัดเจนมากเลยแสดงว่าตัวตั้งเป็นเลขกี่หลักลูก เป็นเลขสองหลักใช่ไหมคะสองจำนวนแต่มีค่าไม่เกินยี่สิบตัวลบเป็นเลข หลักเดียวนะคะเป็นเลขหลักเดียวเราสามารถหาผลลบตามแนวนอนได้ไหมลูกได้ไหมก็ได้เหมือนกันตามแนวตั้งได้ไหมได้หาผลลบในตารางการลบได้ไหมคะ ได้ไหมได้หาผลลบโดยการกระจาย จำนวนที่มีสองหลัก ได้ไหมคะก็ได้เหมือนกันซึ่งเด็กๆได้เรียนรู้กันไปสำหรับวันนี้เราทบทวนกันนะคะความรู้เดิมเป็นการฝึกทักษะนั่นก็คือการหาผลลบตามแนวตั้งซึ่งจะมีตัวตั้งตัวลบ เครื่องหมายลบ ผลลบเขียนกันคนละบรรทัดนะคะเดี๋ยวเราไปฝึกทักษะกัน คำชี้แจงบอกว่า ให้เด็กๆของคุณครูนั้นฝึกสมองฝึกทักษะหาผลลบตามแนวตั้งนะคะ เมื่อวันพฤหัสบดีคุณครูรัชนีพรได้นำเสนอไปแล้วนะคะถึงข้อที่เท่าไหร่ใครทราบบ้าง ถึงข้อที่เท่าไหร่ลูก ข้อที่ ข้อที่ ข้อที่เท่าไหร่นะ ข้อที่สามใช่ไหมใช่เปล่าคะ อ่าไม่แน่ใจเออถึงข้อที่หกแล้วเหรอคะวันนี้เราก็จะมาต่อกันดีไหม ดีไหมคะอ่าดีหรือไม่ดีเดี๋ยวเด็กๆหยิบสมุดขึ้นมาเลยลูกถึงข้อที่หกแล้วเก่งมากนั่นก็คือสิบเจ็ดลบออกไปเสียสองใช่ไหมคะในข้อที่หกผลลบที่เหลือก็เหลือสิบห้า ต่อไปก็จะเป็นข้อที่เจ็ดกันต่อเลยนะคะ พร้อมไหมลูกพร้อมไหม ข้อที่เจ็ดค่ะเอาข้อที่เจ็ดเลยนะคะเด็กๆปลายทางหยิบสมุดขึ้นมาค่ะ ฝึกทักษะให้เด็กๆหาผลลบตามแนวตั้งนะคะเดี๋ยวเราจะมาฝึกกัน ข้อที่เจ็ดข้อที่แปดข้อที่เก้าและก็ข้อที่สิบในชั่วโมงนี้มีทั้งหมดสิบข้อนะคะ สิบข้อตอนนี้ไปกี่ข้อแล้วหกข้อผ่านไปแล้วด้วยเอาให้เวลาเตรียมตัวนะคะ อ่ะคุณครูให้เวลาเด็กๆค่ะ ให้นักเรียนหาผลลบตามแนวตั้งค่ะ อ้าวเขียน วันที่นะคะเขียนหรือยังเอ่ย
ไก่ออกแม่ไก่ออกไข่วันละฟอง
เอานักเรียนปลายทางค่ะทุกๆโรงเรียนนะคะวันนี้เราจะมาฝึกหาผลลบตามแนวตั้งกันนะคะ เริ่ม นะคะข้อที่เท่าไหร่เอ่ยข้อที่เจ็ดนะคะข้อที่เจ็ดค่ะ
ตลอด
อย่าลืมนะคะแสดง
วันใหม่
วิธีทำด้วยเขียนต่ออบต่อเป็นเลขไทยด้วยนะคะเป็นเลขไทยด้วยค่ะ
ตื่นเช้าตลอดเธอตอนรับวันใหม่ เธอเตรียมพร้อมออกไข่ออกไข่วันละฟอง
อ่าข้อที่เจ็ดมาแล้วลูกข้อที่เจ็ดค่ะ ต่อเลยนะคะต่อข้อที่เจ็ดนะคะนักเรียนปลายทางทุกๆโรงเรียนค่ะวันนี้ฝึกทักษะนะคะ สิบห้า ลบออกไปซะห้าค่ะเดี๋ยวเราจะมาฝึกกันหาผลลบตามแนวตั้งนะคะ ตัวตั้งตัวลบ
ฉันนั้นได้
เครื่องหมายลบนะคะผลลบ
วันใหม่
เขียนกันคนละบรรทัดค่ะ
แน่
ตัวตั้งเป็นเลขสองหลักนะลูกตัวลบเป็นเลขหลักเดียวค่ะ อ่าข้อที่เจ็ดเลยลูกข้อที่เจ็ดนะคะข้อที่เจ็ดค่ะเก่งมากนักเรียนปลายทางค่ะ ทุกๆโรงเรียนเลยเก่งมาก เขียนสวยนะคะห้องห้องนี้เขียนสวยลายมือดีค่ะทำงานเรียบร้อยด้วย น้องไอซ์น้องไอซ์เขียนให้สวยนะลูกน้องไอซ์ เขียนวิธีทำด้วยลูกวิธีทำ ใช้ไม้บรรทัดนะลูกให้ใช้ไม้บรรทัดค่ะเก่งมาก อ้าวเขียนให้สวยนะลูกเขียนให้สวยเสร็จหรือยังคะเสร็จไหมลูก หลายคนนะคะเข้าใจนะคะเข้าใจแล้ว ให้ดูของเดิมค่ะน้องเว้นไว้กี่ช่องละลูก กี่ช่องคะอ่าหนึ่งช่องหรือว่าสองช่องสมุดก็ได้นะคะ เพื่อความสวยงามค่ะนักเรียนปลายทางนะคะป หนึ่งทับสามนะคะวันนี้เด็กๆของคุณครูเป็นไงคะตั้งใจเรียนหรือเปล่าเอ่ย อ่ะตั้งใจนะทำงานให้เรียบร้อยนะคะ เป็นการแสดงวิธีทำตามแนวตั้งนะคะ อย่าลืมนะคะหาผลลบ สองจำนวนที่อยู่ในหลักหน่วยก่อนเสมอ ไหนใครเสร็จแล้ว น้องอูเสร็จหรือยังลูกไหนขอดูของน้องอูหน่อย ไหนน้องอูออกมาให้คุณครูดูหน่อยสิลูกอูมาเร็ว ต้องดูของอูนะคะน้องอูเขาเป็นเด็กน่ารักนะคะตั้งใจเรียน น้องอูเขียนสวยหรือเปล่าลูก อันนี้ต้องตีเส้นกี่เส้นคะสองเส้นไม่ตีเลยนะอันนี้ก็ต้องตีเส้นสองเส้นด้วยทำงานให้เรียบร้อยนะคะ เรียนกันมาแล้วนะคะชั่วโมงนี้รู้สึกว่าจะเป็นชั่วโมงที่ที่สามแล้วด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นต้องทำงานให้เรียบร้อยค่ะ ทำงานให้เรียบร้อยนะคะ เขียนให้สวย เด็กๆของคุณครูทำงานด้วยความตั้งใจกันหรือเปล่าเอ่ย ตั้งใจนะคะเพราะว่าใกล้จะสอบแล้วด้วยนะใกล้จะสอบแล้ว เอาไหนใครเสร็จแล้วลูกเสร็จหรือยังคะ เสร็จแล้วคำตอบ ตอบเท่าไหร่ลูกข้อนี้เด็กๆตอบเท่าไหร่คะ เท่าไหร่นะ